หาจอบหว่านหมู่ปลาสร้อยพี่น้อง เห็นละหมู่หนึ่งนี่ แต่ว่ายังอยู่เหอะไม้อยู่ ในกล้องบ่เห็นเนาะ จุดดำๆ พี่น้อง ปลากำลังลอยมา ซื่อมือผมพอดีครับนะ ปลากำลังลอยออกมาจากฝั่ง ลอยออกมาจังซี่ครับพี่น้อง ลอยออกมานี่ เดี๋ยวผมเตรียมแหหว่านพี่น้อง ได้จังได๋จังค่อยเบิ่งกัน เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้องพี่น้อง นี่ครับ หมู่ปลามาใกล้แล้ว นี่อยู่บริเวณนี้พอดีเลย นี่ครับ เป็นเงาดำๆ ครับ เดี๋ยวจังเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หว่านแหปลาสร้อย หว่านแหหมู่ปลาสร้อย ทันบ่น้อพี่น้อง เปิดกล้องนำบ่ทัน อ๋อ มีแน่อยู่พี่น้อง ปอกแป๊ก ปอกแป๊ก เก้าโต 10 โตอยู่จัก เต็มเผาแหอะยะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ได้หลายท่อบาดช่วงแรกตอนเช้า เดี๋ยวผมให้พี่น้องเฮาเบิ่งหมู่มัน เพราะว่าหมู่นั้นหมู่ใหญ่กว่าตัวนี้ เป็นหมู่น้อย 4-5 โล ประมาณ 5 โล พอแล้วพี่น้อง รอบเช้า เอารอบบ่าย รอบบ่าย รอบบ่ายกันเลย ช่วงเช้าวันละ 2 บาท รอบเช้า รวมกันกับช่วงหว่านทีแรก หว่านทีแรกก็หลายกว่านี้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นตักปลาใส่ถังก่อน สรุปกัน นี่ครับพี่น้อง เต็มกระติกพอดีครับ กระติก 20 โล พอมีน้ำแข็งหน่อยหนึ่ง ถ้าบ่มีน้ำแข็งนี่ 22 กิโล ประมาณ 20 โล พอแล้วครับ ช่วงเช้า ช่วงนี้ก็เวลาอยู่ที่ 5 โมง 40 กว่านาทีพี่น้อง ในคลิปนี้ก็คือสิขอจบส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้า มื้อหน้ามื้อใน จั่งเบิ่งกันใหม่ว่าสิพาพี่พาน้องเฮาไปหาจั่งใดแหน่ ก็จั่งพบจั่งพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้ที่ติดตามด้วยดีมาตลอด ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกคนครับ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ